สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้เรามาทำแปลงผักกันอีกแล้วนะคะ เรารื้อแปลงผักเก่าออก แล้วก็เราก็จะมาปลูกใหม่นะคะทำใหม่ค่ะ นี่ค่ะรื้อแล้ว นั้นก็ปลูกแล้ว ปลูกผักกาดหอมนะคะเนี่ย แต่แปลงนี้เราจะทำเป็นอะไรดีอะ ผักคะน้านะคะ แปลงนี้ แปลงนี้ก็ผักกวางตุ้งค่ะ เราใส่ขี้วัวลงไปก่อน ใส่ขี้วัว แล้วก็ตามไปด้วยแกลบดำ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ย แล้วก็หว่านเมล็ด เสร็จแล้ว ก็เอาฟางเข้าคลุมนะคะ ก็รดน้ำ แค่นี้ก็จบ แล้วไม่กี่วันมันก็จะงอกขึ้นมานะคะ อันนี้ขี้วัวของเรา ใส่ไปแล้วแปลงนี้ใส่กระสอบหนึ่ง แกลบดำเราใส่3ถัง 3ถังอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแปลงมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ปุ๋ยก็นิดหน่อยที่เราจะหว่านมันไป นี่ค่ะ อันนี้ก็เมล็ดพันธุ์ผักกาดนะคะ ผักกาดขาวอะไรเนี่ย มันจะแตกยอดเยอะๆเลย เอาไว้ทำพันธุ์ได้ อันนี้เราก็เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ยอดมันจะสวยๆ เย็นแล้ว เราถึงลงมาทำสวนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ